สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดกันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามานะครับรับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมหากดูแล้วชอบใจหากดูแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจกดปุ่มติดตามและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางนะครับของสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจนะครับว่าอยากจะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องนะครับรายการไหนก็สามารถสอบถามมากันได้ตามที่ผมได้ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ ไลน์ แอดนะครับหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมมีแอดตรงด้านหน้านะครับหรือว่าจะให้ง่ายกว่านั้นก็โทรมาที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรสอบถามนะครับเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับว่าอยากจะเช่าบูชารายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขนะครับผมขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งใน อี พี นี้นะครับผมได้นำมาแบ่งปันให้นะครับพี่ๆทั้งหมด ยี่สิบห้า หมายเลขหรือว่า ยี่สิบห้า รายการด้วยกันนะครับก็จะเรียงตั้งแต่ด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ ยี่สิบห้า นะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตนะครับดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน อี พี ไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อนะครับพี่ๆนะครับแล้วก็ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งใน อี พี นี้กันเลยนะครับผมขออนุญาตซูมกล้องเข้าไปนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับพี่ๆเปิดมาด้วยนะครับผมเป็นชุดหลวงพ่อปานนะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับพระพิมพ์เนื้อดินนะครับผม นี่นะครับผมชุดแจกกรรมการนะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับผมจะมีสี่พิมพ์เลยนะครับพี่ๆในชุดนี้นะครับจะเป็นพิมพ์น่าจะเป็นทรงเม่นนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะเป็นทรงครุฑนะครับทรงไก่หางพวงแล้วก็เป็นพิมพ์หนุมานนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสำหรับชุดนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนเลยนะครับผมนี่ผมจะลงไปให้พร้อม ลองให้ดูพร้อมกันแบบช้าๆเลยนะครับพี่ๆ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับพี่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมเป็นพระหลวงพ่อปานทั้งหมดห้าพิมพ์เลยนะครับ ผมได้มาพร้อมกันก็ขออนุญาตเปิดให้พร้อมกันนะครับผมขออนุญาตไม่แยกนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผม ถัดมาครับผมอันนี้ก็เป็นพิมพ์ทรงเม่นนะครับ นี่นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมชุดนี้นะครับ หลวงพ่อปานนะครับผมวัดบางนมโคนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมองค์ที่สามนะครับผมอาจจะไปไวนิดนึงนะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพแบบชัดๆก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับ ตามช่องทางที่ผมได้ขึ้นไว้ให้เลยนะครับผมสอบถามมากันได้นะครับพี่ๆ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจรายการไหนก็ พูดคุยกันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่นะครับผม หลวงพ่อปานนะครับผมพระเนื้อดินนะครับ นี่ครับ ในองค์ที่สามนะครับ ถัดมานะครับผมองค์ที่สี่ครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวรูปภาพแต่ละองค์ผมจะถ่ายไว้ให้นะครับพี่ๆแบบชัดๆนะครับผม แต่ก็ถ้าดูในโรงกล้องนะครับผมก็จะชัดกว่านะครับ นี่นะครับ ผงอุดพุทธคุณนะครับผมยังมีทั้งหมดห้าองค์เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับนี่เป็นองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับผมก็คือพิมพ์ทรงไก่นะครับ ทรงไก่หางพวงนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับพี่ๆ สำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับ ชุดกรรมการนะครับผมพระเนื้อดินนะครับผมหลวงพ่อปานนะครับห้าองค์นี้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่สองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำเป็นกรอบประกาศนียบัตรนะครับผมที่ผมได้มาพร้อมกันนะครับอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อทองแดงนะครับผมวัดช้างให้พิมพ์หลังเตารีดปีศูนย์ห้านะครับผมนี่นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์พระกันเลยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่สองนะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับผมเอาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ พร้อมจัดส่งให้เลยนะครับพี่ๆราคานี้นะครับผมเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อทวดหลังเตารีดนั่นเองนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับพี่ๆพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ พี่ๆเชิญรับชมให้ชอบใจนะครับผมเชิญรับชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆสนใจองค์ไหนจริงๆก็สามารถสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับผมหรือว่าท่านใดนะครับ มีมุมไปต่อที่เท่าไหร่ก็ลองพูดคุยกับผมได้นะครับผมถ้าหากว่าผมแบ่งปันให้ได้ก็จะแบ่งปันให้นะครับพี่ๆ ไม่ต้องเกรงใจนะครับผมสอบถามมากันดูก่อนได้นะครับผม นี่นะครับผมรายการที่สองนะครับเก้าร้อยห้าสิบนะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่สามนี้นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับพี่ๆเป็นเหรียญ ปีศูนย์เจ็ดนะครับวัดป่าอุดมสมพรนะครับผมจังหวัดสกลนครเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นรายการนี้ก็ผมได้รับมาพร้อมกับกรอบประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่สามนะครับพี่นี่นะครับผมรายการนี้ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับรายการที่สามนี้นะครับผมเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับพี่ๆ นี่นะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ เปิดให้ในราคาเก้าร้อยห้าสิบนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ท่านใดดูแล้วสนใจก็รีบติดต่อนะครับรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่นะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายรูปภาพเพิ่มเติมไว้ให้นะครับ นี่นะครับ รายการนี้เก้าร้อยห้าสิบนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สี่นะครับวันนี้จะเป็นเหรียญนะครับผม หลวงปู่ศิลานะครับพี่เป็นเหนือดวงหนึ่งนะครับผมรายการนี้ขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับเหรียญเหนือดวงหนึ่งเนื้อทองแดงนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับผมรายการนี้นะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่ สี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมนี่นะครับเหนือดวงรุ่นแรกนะครับผมหรือว่าเหนือดวงหนึ่งนั่นเองนะครับ ดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนส่งแก้แปะนะครับผมอำเภอเมืองนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับปีสองห้าหกสองนะครับผม นี่นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับพี่ๆชุดนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ฟอร์มที่ผมได้มาด้วยนะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมรายการที่ห้านะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นมทบเจ็ดนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับรายการนี้ขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมมทบเจ็ดปีหนึ่งแปดนะครับ นี่นะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำนักสุสานใต้รักนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมมทบเจ็ดนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับผม นี่นะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆหมายเลขที่หกนะครับ รายการนี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเป็น แบบนี้เลยนะครับผมสภาพนี้เลยนะครับ พร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับผมรายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่เจ็ดนะครับปิดตาปูโต๊ะจัมโบ้สองนะครับผมวันนี้เป็นเนื้อ เอ่อ ผงเกสรนะครับพี่ๆรายการนี้ขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับพี่ๆสำหรับปิดตาปูโต๊ะรายการนี้นะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่เจ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผมนิ้วมือนะครับมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับพี่ๆนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมวัดประดูชิมพลีนะครับ หลังยันดวงใหญ่นะครับผมองค์นี้นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมพร้อมเบี้ยมแบบนี้เลยนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆถัดมาครับผมรายการที่แปดนะครับอันนี้เป็นพระผงสุพรรณนะครับผมพร้อมเบี้ยมแบบนี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระผงสุพรรณรายการที่แปดนี้นะครับผม ลองดูผิวกันได้นะครับผมรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ สำหรับนะครับผมพระผงสุพรรณนะครับ รายการที่แปดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่เก้านะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเป็นพระผงนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับพระผงสี่เหลี่ยมนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม รายการที่เก้านะครับด้านหลังจะมีเป็นยันแบบนี้นะครับผม สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สิบนะครับผมอันนี้ก็ เอ่อผมขออนุญาตดูสักครู่นะครับ อันนี้เป็นพระผงนะครับผมยันข้างนะครับผมหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบนะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระผงยันข้างนะครับหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับพี่ๆ รายการที่สิบนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับองค์นี้เลยนะครับผม นี่นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะครับ หลวงพ่อเต๋คงทองนะครับพี่น่าจะเป็นปีหนึ่งเก้านะครับผมรายการนี้นะครับเนื้อผงนะครับสี่ร้อยบาทนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่รายการนี้นะครับสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมพระสมเด็จรายการที่สิบเอ็ดนะครับผม นี่นะครับ ลองดูผิวองค์นี้ก็ดูได้นะครับผมถ้าได้สนใจก็ สอบถามมากันได้เลยนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ สิบเอ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการที่สิบเอ็ดนะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสิบสองนะครับพี่รายการนี้จะเป็นนะครับพระซุ้มกอนะครับผมรายการนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมพระซุ้มกอรายการนี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมพระซุ้มกอนะครับ นี่นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมดูผิวกันได้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆสภาพผิวองค์พระนะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสามนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตาพังพการนะครับพี่หรือว่าปิดตาวัดเขาอ้อนั่นเองนะครับ รายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญพระปิดตาพังพการนะครับ ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบสามนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ปิดตาพังพการนะครับผม เนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบสี่นะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆวัด แหลมสอนะครับผมหลวงพ่อแดงรายการนี้นะครับผมเอาสามร้อยบาทนะครับ สำหรับเหรียญพ่อแดงนะครับผมองค์นี้นะครับ วัดแหลมสอนะครับผมสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอนะครับ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับผมเป็นเลี่ยมกันน้ำเก็บผิวนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบห้านะครับผมรายการนี้จะเป็นรูปภาพนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับชุตินาทาโรนะครับรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับรูปภาพหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับผม นี่นะครับเก่าๆแบบนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่รายการนี้นะครับ สำหรับรายการที่สิบห้านะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่สิบหกนะครับจะเป็นปิดตานะครับผมกระหนกข้างนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับผมรายการนี้สี่ร้อยขออภัยด้วยนะครับผมรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับจำสลับกับอีกองค์นึงนะครับอีกองค์นึงจะเป็นเจ้าสัวนะครับพี่ นี่นะครับ เปิดให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมฝังตะกรุดตรงด้านล่างนี้เลยนะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับพี่ๆเป็นปิดตากระหนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผม รายการที่สิบหกนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ เจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆอันนี้ด้านหลังอาจจะลงกล้องให้ดูยากหน่อยนะครับ นี่นะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่สิบเจ็ดแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเจ้าสัวนะครับเนื้อทองแดงนะครับผมเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับองค์นี้นะครับผม นี่นะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับ เหรียญเจ้าสัวรายการที่สิบเจ็ดนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ เจ้าสัวนะครับผมหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดถูกใจก็สามารถสอบถามนะครับผมเข้ามานะครับพูดคุยกันได้นะครับผมด้านหลังมีรอยจานตรงนี้ด้วยนะครับพี่ๆดูนะครับผมเหรียญเจ้าสัวนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับพี่รายการที่สิบแปดนะครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ องค์นี้อยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับผม รายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ นี่นะครับหมายเลขสิบแปดนะครับผม นี่นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ด้านหลังลงกล้องให้ดูไม่ค่อยเห็นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเพราะว่ากรอบเก่ามากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้นะครับนี่นะครับมีประหลอดอยู่ด้านในนะครับผมเบี้ยแก้รายการนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมถักลวดแบบนี้นะครับผมรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับเบี้ยแก้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมเบี้ยแก้เลี่ยมถักลวดนะครับ นี่นะครับน่าจะเป็นหลวงปู่เพิ่มนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม รายการที่สิบเก้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมเบี้ยแก้รายการนี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับขยับแล้วมีประหลอดด้านในนะครับผมนี่นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบนะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นนะครับพ่อคูณนะครับผมปีหนึ่งสองเนื้อทองแดงนะครับผมรายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ นี่นะครับผมเหรียญพ่อคูณรายการนี้นะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ นี่นะครับผมปีหนึ่งสองเนื้อทองแดงนะครับ พ่อคูณปาริสุทโธนะครับดูเส้นสายฝนนะครับนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ถ้าได้สนใจก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับพี่ๆจะดูรูปภาพเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับผมถ้าหากถูกใจก็สามารถสั่งเช่าบูชาได้เลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่รายการนี้ก็จะเป็นเหรียญโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมพิมพ์ใหญ่นะครับโชคดีหลังหนูองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมโชคดีหลังหนูรายการนี้นะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมวิสาขบูชาไตรลักษณ์นะครับโชคดีหลังหนูนะครับผมปีสองห้าสามสองนะครับผม นี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบสองนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมเนื้อเก่าแบบนี้นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะครับผมเอานะครับผมเอาสี่ร้อยบาทนะครับผมพระสมเด็จรายการที่ ยี่สิบสองนะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ จะอยู่ในเลี่ยมน่าจะเป็นเลี่ยมเงินเก่านะครับพี่ๆนี่นะครับ ไม่ก็เป็นสำริดเงินเก่านะครับผมเลี่ยมจับขอบนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับพี่รายกันที่ยี่สิบสามนะครับผมองค์นี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับ สำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมด้านหลังจะ เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ถ้าหากผมลงกล้องไวไปอย่างไรต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม หากดูไม่ทันอย่างไรก็สามารถกดหยุดแล้วก็ดูก็ได้นะครับพี่ๆหรือว่าจะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมผมก็ได้นะครับผมถัดมานะครับผมรายการรองสุดท้ายนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อแดงนะครับผมหรือว่าพระครูยานวิราชนั่นเองนะครับผมรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆองค์นี้ขออนุญาตเปิดให้ราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ สำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับ นี่นะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ จะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมพระครูยานวิราชนะครับ หลวงพ่อแดงนะครับพี่รายการนี้นะครับผม ลองดูกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ เอาที่พี่ๆชอบใจได้เลยนะครับพี่ๆสามารถสอบถามได้ทุกรายการนะครับผมมีรูปภาพเพิ่มเติมให้ดูให้ชมนะครับ รายการนี้นะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับผมรายการสุดท้ายแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับก็จะเป็นนะครับเหรียญในงานผูกพันธสีมานะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับองค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมเป็นพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมด้านนี้เป็นหลังหนุมานปีสองหนึ่งนะครับพี่เปิดให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับหลวงพ่อกวยนะครับชุตินาธโรนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมรายการนี้นะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับผมนี่นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับผม นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังหนุมานเชิญธงแบบนี้นะครับพี่ๆ ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็เหมือนที่ผมได้เน้นย้ำในทุกๆ อี พี เลยนะครับผมรับชมให้ชอบใจนะครับรับชมให้ถูกใจนะครับผมสนใจองค์ไหนก็อย่าลืมจดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นนะครับแล้วก็หมายเลข อี พี ที่พี่ๆกำลังรับชมกันอยู่นี้กันด้วยนะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับบอกได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน อี พี ไหนนะครับผมหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับแล้วก็จะจะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับจะส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปนะครับได้รับพระรายการนั้นแน่นอนนะครับก็ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆสวัสดีครับ